เอาพี่น้องบาทเดียว หลายตัวหลายตัว บ่มีมือถ่ายให้เว้ย โอ้ย ว่าสิแสดงผลงานแน่ว่าท่านว่า ผู้ถ่ายให้ก็บ่มี เออเอา เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องหลายตัวอยู่ เขาเมียบดาหย่อนอยู่ ปลาขาว ขาวล่าม อ่า โอ้ยมันมาเนี่ย นี่ก็ ยังฮ้อนว่ามัน บ่มีแผ่นดินที่อยู่โลดได้หามาอยู่น้ำน้ำ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ประเทศไทย แต่อยู่น้ำน้ำมันสิตายแดดอยู่ มันกล้าตกสำบ่ฝน ใจบ่สำหรับฝนนี่ ยังอีกหลายตัวอยู่พี่น้องอันนี้ โอ้มึงสาวนี่สิบกว่าตัวตัวนี้ บ่แม่นสาเด้อครับเด้ออันนี้เป็น หม่องเขาเจ้าขุดดิน หม่องที่ว่างเปล่าบ่แม่นว่างเปล่าดอกเขาเจ้าขุดดินแล้วเขาเจ้าบ่หวงบ่ห้าม ให้มาวาน พากันมาวานอยู่นี่แหละสองคน คือว่าสิถ่ายลงคลิป ก็บ่มีมือสิจับ มีหลายตัวอยู่ทางนี้ปลาขาวน้อย แหก็สองเส้นนี่ละ สองเส้นครึ่ง แห แต่ว่ามันบ่มีปลาหมู่ต่อรอดรอดแหก็หลายอยู่ โอ้ย ติดขึ้นมาสูง สองตัวนี้ ติดมาจอมแหพุ่น ไหลออก ออกมาตัวหนึ่งแล้ว โอ้ย ตัดฉากก็บ่เป็นเนาะตัดฉากเป็นนี่ได้ เฮ็ด ดีดีงามๆอยู่ หัวจะเริ่มเฮ็ดใหม่เลยเฮ็ดฉากก็บ่ตัดต่อบ่เป็น ตัดต่อเป็นก็สิให้เบิ่งนำกันหลายๆอยู่ อ่า แดดก็แดดคักแดดเนี่ย ได้หลายตัวเด้อล่ะพี่น้องเบิ่งเด้อ ปลาคอก็ได้เด้ในนี่ เอาทาอยู่ เอาสำนักก็เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวคอยติดตามใหม่